จากประสบการณ์ของการเป็นวิทยากรและเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆองค์กรเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้เห็นรูปแบบของ เจ ดี ของหลายๆองค์กร และได้เห็นส่วนประกอบของ เจ ดี ที่หลายองค์กรจัดทำ บางองค์กรก็จะ มีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อน บางองค์กรก็จะ ระบุข้อมูลที่อยู่ในโครงสร้าง ยังไม่ค่อยลงตัวมากนัก คราวนี้ก็เลยอยากจะแนะนำว่า ตัว เจ ดี หรือ Job Description เนี่ย ในองค์กรสมัยใหม่เนี่ยนะ ในองค์กรหลายๆแห่งที่เขานิยมทำกันเนี่ย มันควรจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เอาที่สำคัญสำคัญนะครับ ผมคิดว่าส่วนแรกเนี่ย เป็นส่วนพื้นฐานเลยเนาะ ที่จำเป็นจะต้องมีเลยก็คือ คุณสมบัติ ของตำแหน่งงาน หรือ Job Specification เนี่ย เดี๋ยวจะมีบาง อี พี นะครับ ที่ผมจะคุยให้ฟังว่า Job Specification เนี่ยมีส่วนใดบ้าง ในส่วนของ Job Specification นะ อันที่จริงมันก็จะมี ส่วนประกอบของมันอีกทีหนึ่งนะ เช่น มันจะมีส่วนที่เป็นคุณวุฒิการศึกษา ส่วนที่เป็นประสบการณ์ที่ต้องการของผู้ปฏิบัติงาน จะมีส่วนของ Certificate วุฒิบัตรประกาศ หรือ เอกสารแสดงวิชาชีพต่างๆนะครับ เช่นใบประกอบวิชาชีพอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆ ที่ไม่ใช่ competency และจะมีส่วนหนึ่งที่สำคัญที่อยู่ใน job specification นะครับ ก็คือ ตัวความรู้ รายการทักษะ แล้วก็คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ต้องใช้ตามตำแหน่ง นะครับ ส่วนของ job specification หรือว่าคุณสมบัติตามตำแหน่งเนี่ย ก็จะอยู่ตอนท้ายของตัว เจ ดี โอเคไหมครับ เล่าให้ฟังจากตอนท้ายกันนะ คราวนี้ถอยกลับไปตอนแรกเลยก็แล้วกัน ส่วนที่ จำเป็นจะต้องมีเลยก็คือ ที่เห็นกันนะ ก็คือส่วนของ job purpose หรือว่าวัตถุประสงค์ของตำแหน่งงาน วัตถุประสงค์ของตำแหน่งงานก็จะบอกว่า อ่ะ บอกโดยนัยยะว่า ทำไมยังต้องมีตำแหน่งนี้ ก็มันมีงานให้ทำไง แล้วก็มี เป้าหมายความสำเร็จ ของตำแหน่งงานนี้ไง ก็เลยต้องเขียน job purpose ไว้นะครับ เวลามีคนถามว่าตำแหน่งงานเนี้ยทำอะไร ก็ตอบตาม job purpose นะครับ กระชับกระชับเลย บางองค์กรก็จะไม่เขียน job purpose ก็จะเขียนว่าความรับผิดชอบโดยย่อ นะครับ ก็ไม่ว่ากัน เอาล่ะ องค์กรสมัยใหม่เนี่ย ยังนิยมเขียน ผังการบังคับบัญชาให้ชัดเจนแน่นอนลงไปเลย ผังการบัญชาของผังการบังคับบัญชาของตำแหน่งนั้นน่ะ เป็นอย่างไร ตำแหน่งนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งใด มีใครเป็นหัวหน้า แล้วก็มีใครเป็นลูกน้องบ้าง ก็จะเขียนไว้หมดเลย แต่การเขียนผังการบังคับบัญชาเนี่ย เหมือนกับการเขียนโครงสร้างองค์กรหรือว่า โอ ซี อ่ะ มันก็มีข้อจำกัดหน่อยตรงที่ว่าถ้าองค์กรยัง ยังมีผังโครงสร้างไม่นิ่งอ่ะ มันยังเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะ มันจะต้องมีการแก้ไข เจ ดี นะ แต่มันก็โอเคแหละ เจ ดี มันแก้ไขได้อยู่แล้วนะ และมันควรจะต้องมีการทบทวนอยู่เป็นระยะระยะด้วยซ้ำไป ดังนั้นเมื่อมีการปรับเปลี่ยน ตัว ผังโครงสร้างองค์กรเนาะ จริงๆเราก็จะถือโอกาสรีวิว เจ ดี ไปด้วยเลยนะครับ อ่ะ ส่วนต่อไป ที่จะต้องมีเลย ก็คือขอบเขตความรับผิดชอบ ขอบเขตความรับผิดชอบเนี่ย ก็จะระบุเป็นหน้าที่งานหรือด้านของงาน แล้วก็กิจกรรมงานหรือว่าตัวงาน นะครับ ก็จะระบุออกมาแบบนี้ คราวนี้ไอ้ส่วนของ งานเนี่ย มันก็ควรจะแยกเนาะ เป็นงานหลัก งานรอง งานมอบหมายพิเศษ ที่สามารถระบุได้และก็ควรระบุด้วยนะจริงๆ ตรงส่วนของกิจกรรมงานเนี่ย ผมคิดว่าควรจะวิเคราะห์และก็ระบุไว้นะครับว่า ผลลัพธ์ที่คาดหวังของกิจกรรมงานนั้นคืออะไร นะครับ ตัวชี้วัดผลงานคืออะไร แล้วก็อาจจะมาร์กหรือระบุตัวชี้วัดผลงานหลักไป นะครับ นี่คือส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญของ เจ ดี รุ่นใหม่ๆนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้ เจ ดี เนี่ย มันบอกขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่งงาน จำเป็นจะต้องระบุให้ชัดเจนนะครับ เมื่อระบุแล้วว่างานหลักงานรองเป็นแบบไหนเนี่ย เหมือนที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ตัวชี้วัดผลงานเป็นแบบไหนเนี่ย เวลาหัวหน้ามอบหมายงาน ก็จะคุยกันเรื่องเป้าหมายงาน ผลลัพธ์ที่คาดหวังได้ได้ง่ายกว่า และที่สำคัญก็คือ การที่เราระบุความรู้ทักษะ รวมทั้งคุณลักษณะ ที่ต้องการตามตำแหน่ง แล้วก็บอกคุณสมบัติพื้นฐานเนี่ย มันเป็นประโยชน์อย่างมากในการนำไปใช้สรรหาบุคลากร อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ก็ขอให้ เจ ดี อ่ะ มี องค์ประกอบในลักษณะแบบนี้ มีส่วนประกอบลักษณะแบบนี้